คุณตอบได้ไหมว่าอาหารห้าหมู่คืออะไร แน่นอนว่าทุกคนคงตอบได้ อาหารห้าหมู่คือคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน เกลือแร่หรือแร่ธาตุ และวิตามิน จริงๆแล้วยังมีกากใยไฟเบอร์หรือเส้นใยอาหารและน้ำด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งๆที่ทุกคนตอบได้ว่าวิตามินเป็นหนึ่งในอาหารห้าหมู่ แต่เรามักรู้สึกกลัวว่าการทานวิตามินเสริมเป็นอันตรายต่อตับไตและร่างกาย ทำไมกันล่ะ ร่างกายของคนเรามีสารต่างๆประกอบอยู่ในร่างกาย การได้รับวิตามินอย่างเพียงพอต่อความต้องการของร่างกายเป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะวิตามินเป็นส่วนสำคัญหนึ่งในระบบการทำงานต่างๆของร่างกายอย่างลึกซึ้งถึงระดับเซลล์ ร่างกายของเราต้องการและรู้จักวิตามินสำหรับการทำงานอยู่แล้ว จึงไม่มีผลกระทบต่อการทำงานของตับและไต หากขาดวิตามินเมื่อไหร่ ร่างกายจะแสดงความผิดปกติออกมาให้เห็นทันที แตกต่างกับยา ยาคือสิ่งที่ร่างกายไม่มี ส่วนใหญ่ถูกผลิตและสังเคราะห์ขึ้นมาจากกระบวนการทางเคมี ร่างกายเราไม่สามารถผลิตยาเองได้ ยาจึงไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นและถือเป็นสิ่งแปลกปลอมในภาวะร่างกายปกติ ซึ่งตับต้องทำการขจัดหรือดีท็อกซ์ยาที่เป็นสิ่งแปลกปลอมออกจากร่างกาย และเป็นการเพิ่มภาระหรือโหลดให้กับตับ ดังนั้นหากใช้ยาติดต่อกันเป็นประจำจึงส่งผลเสียต่อตับและไตได้ วิตามินแบ่งได้เป็นสองกลุ่ม คือวิตามินที่ละลายในน้ำ ได้แก่ วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี ห้า บี หก บี เจ็ด บี เก้า บี สิบสอง และวิตามินซี ส่วนที่เหลือจากการดูดซึมไปใช้งานจะถูกขับออกทางไตผ่านการปัสสาวะนั่นเอง วิตามินชนิดที่ละลายในน้ำจึงมีโอกาสสะสมในร่างกายน้อยมากๆ และไม่ค่อยมีผลข้างเคียง วิตามินที่ละลายในไขมันได้แก่ วิตามิน เอ วิตามิน ดี วิตามิน อี และวิตามิน เค ซึ่งจะละลายได้ในไขมันเพื่อดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย และไม่สามารถขับออกทางปัสสาวะได้ หากได้รับวิตามินเหล่านี้มากเกินไปอาจเก็บสะสมไว้ในร่างกาย แล้วเราควรกินผักผลไม้เท่าไหร่ถึงจะเพียงพอต่อความต้องการล่ะ มีคำแนะนำว่าเราควรกินผักผลไม้สดหลากสีให้ได้ สี่ร้อย กรัมต่อวัน ในความเป็นจริงแล้วเราต่างใช้ชีวิตในยุคเร่งรีบ กินแต่จังก์ฟู้ดหรือ processed food ที่นอกจากจะได้คุณค่าทางอาหารน้อยแล้ว วิตามินยังถูกทำลายไปจนแทบไม่เหลือ หรือหากเราสามารถกินผลไม้ที่หลากหลายในปริมาณมาก เราก็อาจได้รับน้ำตาลผลไม้ในปริมาณสูงเกินความต้องการของร่างกาย กลายเป็นมีโทษมากกว่าประโยชน์ซะอีก ที่สำคัญ คุณรู้หรือไม่ว่าร่างกายเราแต่ละคนต่างก็มีความต้องการวิตามินในปริมาณที่แตกต่างกัน เนื่องจากยีนที่ไม่เหมือนกัน สิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกัน ทำให้ความต้องการใช้วิตามินแตกต่างกันไปด้วย เราสามารถตรวจเลือดเพื่อเช็คระดับวิตามินเพื่อเสริมวิตามินต่างๆได้ หากคุณทำความรู้จักกับร่างกายของตัวเอง คุณจะสามารถเข้าใจและเสริมความต้องการวิตามินได้ตามที่ร่างกายต้องการอย่างแท้จริง